สวัสดีค่ะ เพิ่นกำลังโค่นต้นยางพี่น้องเอ้ย ลงงามขนาดเลยพี่น้อง ต้นยางใหญ่ต้นนี้เนี่ยอยู่ปากทางบ้านหงทองอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เพิ่นสิเฮ็ดถนนไล่ทางค่ะพี่น้องบ่แม่นสี่เลนเนาะที่ฉันเข้าใจผิดตอนนั้นเนาะ เฮ็ดถนนไล่ทางแล้วก็ที่นี่ ต้นยางต้นนี้นั่น คุณยายเนาะคุณยายเพิ่น ถามคุณยายแล้วสอบถามคุณยายแล้วว่าตั้งแต่สมัย แม่เพิ่นนั่นเกิดมาก็เห็นโลดค่ะตอนนี้แม่เพิ่นเสียชีวิตไปประมาณ20กว่าปีแล้วพี่น้อง สำหรับคุณยายที่เพิ่นให้คำตอบนี่ก็ประมาณ70ปีค่ะ70 สิ80ค่ะ ทั้งสองท่านเนาะเพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นเกิดมาก็เห็นโลด กับกกบากมือนั่นคือกันค่ะอายุพอๆกันกับกก พับค่ะ อยู่เส้นทางเส้นนี้แหละค่ะในหมู่บ้านเนาะ แม่เพิ่นเกิดมากะเห็นโลดว่าซั่นตอนนี้ผู้เพิ่นให้คำตอบคือลูกสาวของคุณยายที่เสียไปแล้วนั่นก็ อายุ70ปี80ปีค่ะสองท่านเนาะ คิดเบิ่งว่าสิประมาณจักปีฉันคำนวณบ่ถูกค่ะคันบ่แม่นถึงว่า500ปีเนาะ ผู้คนลงมาเบิ่งหลายค่ะเพิ่นสนใจหลายเนาะสำหรับ
บาทเดียว หัวละเจ้าให้ความมาตรงมา
รถกะ บ่ทันให้ผ่านแล้วค่ะติดกันเป็นแถวอยู่ค่ะตอนนี้เนาะ เพราะว่าจนกว่า เพิ่นสิ เอาต้นยางออกจากถนนได้พุ่นล่ะพี่น้อง จบคลิปซ้ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ